เราจะมาดูเส้นหลักๆกันก่อนนะครับสำหรับในมือนี้ จะเห็นได้ว่านะครับ เส้นชีวิตก่อนนะเส้นชีวิตเกิดขึ้นค่อนข้างสูงนะ แต่ก็ไม่ถึงเนินพฤหัส โอเคเส้นชีวิตมีความยาวคมชัดดีนะครับ อ่ายาวแล้วก็คมชัดดีนะเดี๋ยวนะ โอเค ลักษณะนี้ แล้วก็ มีเกาะบ้างเล็กน้อย อืม โอเค เมื่อมาพิจารณาดูนะครับถือว่าสุขภาพค่อนข้างโอเคนะ โรคภัยไข้เจ็บก็มีบ้างเล็กน้อย มาเป็นระยะระยะไม่หนักหนา อ่าอาจจะไม่มีโรคใหญ่ ถ้าสังเกตนะก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคกระเพาะได้ แล้วก็บริเวณหน้าอกนี้จุดนี้ก็ควรเช็คมันอาจจะมีปัญหานะแต่ว่าไม่รุนแรง เพราะว่ามีเกาะเล็กๆอยู่ โดยรวมๆก็ถือว่าเส้นชีวิตโอเคนะครับ คมชัดยาวดี จุดต่อไปก็คือเส้นสมองเส้นสมองก็จะเป็นเรื่องของการคิดพิจารณานะ อันนี้เราก็จะเห็นนะครับเส้นสมองของเขาออกมาจากเส้นชีวิตนะเป็นคนที่เชื่อในความคิดตัวเองแม้บางครั้งจะไม่มั่นใจหรือมั่นใจเนี่ยก็จะฟังความคิดของตัวเองก่อน รวมถึง มีเส้นมาสัมผัสจากจุดนี้อ่า ลักษณะนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเส้นสมองเนี่ยถ้ายาวแค่นี้นะถือว่าอยู่ในเกณฑ์เส้นสมองสั้น เส้นสมองสั้นจะเป็นยังไงเส้นสมองสั้นเนี่ยก็จะเป็นคนที่ ไม่ค่อยจะคิดอะไรมากเป็นคนที่คิดเยอะไม่ได้ปวดหัวไม่อยากคิดเบื่อรำคาญอะไรพวกนี้ ถ้าจริงๆอ่ะเขาสามารถคิดพิจารณาทำอะไรได้เหมือนคนปกติเลยแต่ด้วยอุปนิสัยใจคอเป็นคนที่ไม่ชอบคิดอะไรมากมันดูวุ่นวาย แล้วก็ ตัวเส้นสมองเองชี้มาบริเวณเนินอังคารแล้วก็มีเส้นจากเนินอังคารเนี่ยมาสัมผัสเส้นสมอง ส่งผลให้เจ้าของมือเนี่ยเป็นคนที่ ค่อนข้างจะตัดสินใจทำอะไรค่อนข้างรวดเร็ว เวลาทำงานอะไรก็มักจะทำงานแบบคล่องๆเร็วๆจนบางครั้งมันก็จะดู เร็วเกินไปเร็วกว่าปกติอะไรพวกนี้ จุดต่อไปอ๋ออีกหนึ่งส่วนอีกหนึ่งจุดที่น่าสงที่น่าสังเกตนะก็คือ ใครที่มีเส้นเนี่ยเส้นจากเนินอังคารมาสัมผัสเนี่ย บางครั้งนะครับก็อาจจะเป็นคนที่กล้าเกินไป เหมือนอารมณ์โมโหแล้วทำไปแบบใช้อารมณ์อะไรพวกนี้ อันนี้ก็ควรระวัง จุดต่อไปคือเรื่องของเส้นใจ จะเห็นว่าเส้นใจเนี่ย มีการแตกนะเป็นเกาะ แล้วก็ไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่ ตอนปลายชี้มาเกือบถึงเนินพฤหัส ในลักษณะนี้นะครับ แสดงว่าเจ้าของมือเนี่ย มักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ อารมณ์ แล้วก็ความรักอยู่เสมอๆ เรื่องของจิตใจอารมณ์เนี่ยบางครั้งบางคราวก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ปล่อยให้อารมณ์ไหลไปแล้วเราก็รู้สึกทุกข์รู้สึกเครียดได้ง่ายๆรวมถึง ลักษณะเกาะที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะหมายถึงช่วงอายุหรือว่า ระยะเวลานะที่มีโอกาสที่จะประสบพบเจอกับความรักที่ไม่สมหวังหรือผิดหวัง เหล่านี้นะครับ แต่ว่าเส้นปลายเส้นใจเนี่ยที่มาสัมผัสเนินพฤหัสเนี่ย จุดหนึ่งก็บ่งบอกว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบดีนะถ้าเป็นงานในหน้าที่หรือที่เอง ต้องรับผิดชอบเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะทำออกมาได้ดีเนาะ ต่อไปก็คือเส้นวาสนา เส้นวาสนาในมือนี้นะค่อนข้างเยอะดูเส้นวาสนาในมือนี้นะครับ เส้นวาสนามีตั้งแต่จากส้นมือขึ้นมาเลยนะ ยาวขึ้นมาในลักษณะนี้ แล้วก็มีเส้นอุปถัมภ์มาสัมผัสด้วย แล้วก็มีเส้นเดินทางมาแตะเส้นอุปถัมภ์อีกที เดี๋ยวเราจะไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะอธิบายทีเดียว โอเค อันนี้ก็คือแนวเส้นวาสนาครับที่สังเกตเห็นเนาะ ก็จะมีประมาณนี้ อ่า สำหรับมือนี้ครับจะเห็นได้ว่าเส้นวาสนาดูเยอะนะในช่วงต้นชีวิตเนี่ย การทำงานอาจจะดูลำบากนะตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นขึ้นมา จนถึงสามสิบเนี่ย การทำงานเนี่ยค่อนข้างจะลำบากเหนื่อยนิดนึง แล้วพออายุสักประมาณสามสิบสาม สามสิบสาม สามสิบสี่ ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการงานการเงิน เข้ามาทำให้รู้สึก เครียดเหนื่อย เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ พอพ้นไปจากนั้นนะครับ ก็จะดีขึ้น ไม่หนักแล้ว ทีนี้ โดยประมาณก็ประมาณนี้ แล้วเราจะเห็นนะครับว่าเส้นวาสนาในมือนี้ ก็คือเส้นที่ชี้ไปบริเวณนี้นะ ค่อนข้างจะเยอะนะครับแสดงว่าเป็นคนที่ทำงานได้หลายหลายแบบหลายทางหรือว่ามีหน้าที่รับผิดชอบค่อนข้างมาก ทำได้หลายหน้าที่ อืม รวมถึง มีโอกาสนะครับที่จะ มีคนคอยช่วยเหลือหรือว่ามีคนคอยสนับสนุนมีโอกาสดีๆเข้ามาอยู่เสมอ แต่ว่าโดยพื้นฐานของเจ้าของมือนะ การกระทำงานทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำอ่ะก็มีโอกาสที่จะ ไม่ไม่ถึงเป้าเต็มร้อยเพราะว่ามักจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามา มีส่วนร่วมด้วยอยู่เสมอๆในที่นี้หมายถึงทั้งการงานและการเงินด้วยอ่า ถ้าพูดถึงการเงินการงานเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็มักจะมีเรื่องวุ่นวาย โอเคสำหรับเส้นวาสนานี้นะก็ยังมีข้อดีอยู่ตรงที่ มีวาสนาจากเนินจันทร์เป็นเส้นอุปถัมภ์เข้ามาแล้วก็มีเส้นพุธเข้ามาสัมผัส แสดงว่าถ้าติดต่อดีลงานหรือพูดคุยกับใครเนี่ยโดยส่วนใหญ่มักจะไม่มีปัญหาอะไรนะ โอเค สำหรับเส้นหลักๆสี่เส้นก็จบแล้วนะ